ก่อนจะไปเจอพี่วัดกับโหนหุ้นนะฮะผมขอเล่าเรื่องอีกหนึ่งหัวข้อที่ผมเตรียมมาวันนี้ก็คือโอกาสในวิกฤตการลงทุนนะฮะอาทิตย์ที่แล้วผมไปพูดให้งาน Dinner Talk ของ Tisco ฟังแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้น่าสนใจแล้วก็มันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันไม่มันไม่มีวันช้าไปนะฮะแล้วก็น่าจะเป็นเทรนด์ที่น่าจะลงทุนได้ในช่วงห้าปีข้างหน้าเนี่ยครับ พอยก็คือปีที่แล้วทุกท่านคงทราบว่าตลาดไทยเนี่ยเป็นตลาดที่แย่ที่สุดอันดับต้นๆของโลกนะฮะ เราติดลบไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะแย่เป็นอันดับแบบสุดท้ายของของโลกเลยโดยเฉพาะตลาดใหญ่ๆที่คนสนใจกันนะฮะในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเลยหรือประเทศพัฒนาแล้วเอยเนี่ยเขาบวกกันแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ NASDAQ เนี่ยบวกไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ว่า เซ็ตเนี่ยมันอาจจะแย่ยังไงเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็มีโอกาสในการลงทุนอยู่คือจะบอกว่าเซ็ตแย่แล้วทุกอย่างมันแย่หมดเนี่ยมันไม่ใช่ เอ่อหลายๆท่านคงทราบ ว่าเอ่อ ตลาดหุ้นของเซ็ตเราเนี่ยปีที่แล้วถึงแม้จะแย่เนี่ยมันยังมีหุ้นถึงร้อยกว่าตัวนะฮะที่ให้ผลตอบแทนเป็นบวกแล้วก็ถ้าเกิดเราบอกว่าอ่ะตัวเล็กๆมันอาจจะแบบมี คนทำราคาอยู่เบื้องหลังมีเจ้าดูแลเนี่ยเราจะไปสู้อะไรเจ้าได้เราไม่ต้องสนใจหุ้นเล็กเลยเอาสนใจเฉพาะหุ้นใหญ่ที่ผมคิดว่าเจ้ามันมันคงไม่ได้มี impact ขนาดนั้นนะฮะหุ้นใหญ่ market cap เกินหมื่นล้านเนี่ยมีถึงสี่สิบกว่าตัวเลยฮะที่ให้ผลตอบแทนเป็นบวกได้เพราะฉะนั้นสี่สิบกว่าตัวจากแปดร้อยตัวก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันก็ไม่ไม่ มันก็มีโอกาสอะคือมันไม่ใช่แบบว่ามันจะมีหุ้นมันแย่ๆไปทั้งหมดเลยนะฮะแล้วหุ้นตัวเนี้ยผมทำรูปมาให้ดูเนี่ยจะเห็นว่าหลายตัวเนี่ยเป็นหุ้นที่เราพยายามจะเชียร์ในปีที่แล้วนะฮะแล้วก็ขึ้นมาเหมือนอย่างเราเชียร์ไม่ว่าจะเป็นเซเป้ เอส ไอ เอส บี โมชิ อิชิ อ่า อมตะหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ ดี เอ็ม ที ก็เป็นหุ้นที่เรา initiate ปีที่แล้วเหมือนกันนะฮะ หุ้นพวกนี้ให้ผลตอบแทนที่ดีเป็นบวกในปีแล้วแล้วถ้าท่านถือหุ้นพวกนี้นะท่านไม่ต้องสนใจเลยว่าเซ็ตเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็เซ็ตมันจะขึ้นจะลงเนี่ยมันแทบไม่เกี่ยวกับหุ้นพวกนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้น point ของผมคือก็คือว่าต่อให้ตลาดแย่ยังไงเนี่ยผมคิดว่าโอกาสก็มีอยู่แล้วก็เป็นหน้าที่ของนักวิเคราะห์อย่างพวกผมนี่แหละพยายามจะหาหุ้นพวกนี้มาให้ท่านให้ได้ในภายในภายในปีปีนี้หรือปีทุกๆปีต่อให้ตลาดมันจะเป็นยังไงก็ตามนะฮะ อันนั้นน่ะจะเป็นจะเป็นหุ้นที่ผมคิดว่าในรายการของเรานี่แหละจะคงจะมาอัปเดตเรื่อยๆทุกอาทิตย์ทุกๆเดือนนะครับพยายามจะหาหุ้นพวกนี้มาให้มาให้ลงทุนกันนะฮะแต่ว่าอีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ผมคิดว่าน่าสนใจก็คือพอตลาดมันแย่เนี่ยหุ้นบางตัวมันก็อาจจะเป็นหุ้นดีเหมือนกันเพียงแต่ว่าปีที่แล้วมันอาจจะให้ผลตอบแทนที่ไม่ดีเนี่ยแต่ผมคิดว่ามันก็ สำหรับนักลงทุนระยะยาวเนี่ยผมว่าก็เป็นโอกาสที่น่าสนใจเพราะว่านึกสภาพว่าถ้าเรามองย้อนไปสิบปีที่แล้วนะฮะเราซื้อหุ้นบางตัวที่ให้โดยเฉพาะหุ้นปันผลเนี่ยเราซื้อหุ้นปันผลที่ให้ผลตอบแทนที่ดีเนี่ย ผ่านไป สิบ ปีเนี่ยลำพังแค่ปันผลอย่างเดียวเนี่ยมันคืนทุนกับเงินที่เราลงทุนไป สิบ ปีที่แล้วเลยนะฮะสิบ ปีที่แล้วเนี่ยเราย้อนไปเนี่ยเซ็ตมันอาจจะไม่ค่อยไปไหนเท่าไหร่เพราะ สิบ ปีแล้วเซ็ตมันก็อยู่แถวพันต้นๆเนี่ยแหละฮะผ่านมา สิบ ปีเนี่ยเซ็ตก็อยู่ที่เท่าเดิม แต่ถ้าท่านไปซื้อหุ้นที่มีปันผลค่อนข้างเยอะ แล้วก็มี การเติบโตธุรกิจเนี่ยได้ต่อเนื่องเนี่ยหุ้นพวกนี้ให้ปันผลท่านเนี่ยเกินกว่าทุนที่ท่านลงทุนไปเมื่อ สิบ ปีที่แล้วแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้านักลงทุนระยะยาว เช่น ท่านอาจจะมีเงินอยู่แล้วใส่ฝากเงินบัญชีออมทรัพย์ไปเฉยหรือแบบลูกหลานเพิ่ง ให้กำเนิดบุตรสาวบุตรธิดาอะไรเงี้ยฮะ แล้วก็อยากจะออมเงินเพื่อให้เขาตั้งตัวได้ในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าหุ้นก็ยังเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ ซื้อหุ้นโดยเฉพาะหุ้นปันผลเนี่ยให้เขาได้ปันผลมา แล้วก็พอถึงเวลาวันนั้นนะไม่ว่าหุ้นจะขึ้นจะลงยังไงเนี่ยปันผลมันคืนทุนไปแล้วเราก็คงแบบไม่ได้ไม่ได้สนใจกับราคาหุ้นแล้วนะฮะแล้วก็ปันผลเนี่ยมันก็จะให้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นการเลือกหุ้นที่ น่าจะอยู่รอดได้ใน ห้า ปีหรือ สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยแล้วลงทุนไปกับเขาเนี่ยไปเรื่อยๆ ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยผมว่าน่าจะให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีนะฮะคำถามคือหุ้นที่มันจะอยู่รอด ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยมันต้องเลือกยังไง มันคงไม่ใช่เลือกแบบว่าเอ้ยงบไตรมาสหน้ามันจะแย่หรือราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นค่าแรงเพิ่มขึ้นทำให้บริษัทนี้กำไรจะลดลง Q on Q ในไตรมาสหน้าอะไรเงี้ยเวลาเลือกคงไม่เลือกอย่างนั้น เพราะว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราเรียกว่าเป็นปัจจัยที่เราเรียกว่า cyclical คือปัจจัยตามปัจจัยทาง เศรษฐกิจว่าเศรษฐกิจขึ้นหุ้นอาจจะขึ้นเศรษฐกิจลงหุ้นอาจจะลงนะฮะซึ่งการเลือกหุ้นระยะยาวเนี่ยผมว่ามันอาจจะต้องเลือกเป็นกลยุทธ์ว่าบริษัทเนี้ยมันน่าจะอยู่รอดในช่วง ห้า ปี สิบ ปีหรือเปล่า ผู้บริหารเก่งหรือเปล่า อุตสาหกรรมเนี้ยอีก ห้า ปี สิบ ปีมันจะยังอยู่หรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นเลือกหุ้นเนี่ยมันจะเป็นเลือกคนละแบบกับกับเลือกหุ้นที่แบบว่าดูห้าเอ่อหกเดือนข้างหน้าหรือหนึ่งปีข้างหน้านะฮะ หุ้นพวกนั้นเนี่ย เป็นอะไรบ้างในความเห็นของผมนะฮะผมเลือกมาณวันนี้ผมเอามาสามตัวให้ท่านดูกันก่อนนะฮะตัวแรกก็คือ ที ที บี ฮะ ข้อแรกผมคิดว่าอุตสาหกรรมธนาคารเนี่ยห้าปีสิบปีเนี่ยยังไงก็น่าก็ก็อยู่คงไม่ได้แบบล้มหายตายจากไปจากเราแน่ๆนะฮะ ที ที บี เนี่ยเป็น ล่าสุดเนี่ยเพิ่งได้สิทธิพิเศษทางภาษี อันนี้ผมเล่าให้ฟังอาทิตย์ที่แล้วแล้ว แล้วก็คลิปที่ผมเล่าเนี่ยก็ดูมีคนสนใจค่อนข้างเยอะนะฮะ ถ้าอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม ที ที บี ลึกๆเนี่ยเดี๋ยวคลิกไปดูลิงก์นั้นนะฮะ แต่ว่า ที ที บี เนี่ยสิทธิประโยชน์ทางภาษีเนี่ยน่าจะทำให้กำไรเขาเนี่ยสูงในช่วงอย่างน้อยก็สี่ ห้า สี่ปีข้างหน้า และหลังจากนั้นเนี่ยสี่ปีเนี่ยเขาจะนำเวลาตรงนี้ไปพัฒนาธุรกิจใหม่ แล้วภายในสี่เอ่อหลังจากสี่ปีนี้ไปเนี่ยธุรกิจใหม่เนี่ยก็จะมาสอดรับทำให้ วันภาษีลดลงเนี่ยก็จะมีรายได้จากธุรกิจใหม่เข้ามาแทนนะฮะปันผลเนี่ยพอรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยปันผลก็น่าจะสม่ำเสมอด้วย เพราะฉะนั้นปันผลณปีหน้าเนี่ยเราคิดว่าน่าจะสัก หกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าเกิด อี พี เอส มันขึ้นเนี่ยปันผลในแง่เทียบกับเงินลงทุนในวันนี้นะฮะมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ตาม อี พี เอส ที่เขาปรับเพิ่มขึ้นไป ถ้าเกิดเรา assume ว่า payout ratio ก็เท่าเดิมนะฮะเพราะฉะนั้น สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่า ที ที บี เป็นหนึ่งในหุ้นที่มีโอกาสเหมือนกันที่ปันผลเนี่ยน่าจะคืนทุนนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เอ่อเป็นตัวที่ผมว่าน่าจะคืนทุนได้ระยะยาวคือตัว เอ พี ครับ อสังหาก็เป็นอีกหนึ่งใน sector ที่ผมคิดว่าไม่ว่าอีก ห้า ปี สิบ ปีจะเป็นยังไงนะอสังหาบาง segment เนี่ยมันก็น่าจะยังไปได้ แน่นอนว่าตัวประชากรไทยเนี่ยมันดูจะไม่ค่อยเพิ่มแล้วมันอาจจะลดลงเนี่ยแต่ผมคิดว่าอสังหาในหลายๆ segment เนี่ยมันคนซื้อเนี่ยมันจะไม่ใช่คนไทยอย่างเดียว ก็จะมีนักทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาซื้อและเข้ามาอยู่ในประเทศไทย ยิ่งมองไปข้างหน้าเนี่ย tourism เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังว่า มันไม่ใช่แค่ สี่สิบ ล้านคนในปีนี้หรือปีหน้านะฮะผมว่ามันมีโอกาสจะกลายเป็น หกสิบ ล้านคน แปดสิบ ล้านคน หรืออาจจะเป็นร้อยล้านคนในอีก สิบ ปีข้างหน้าก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นอสังหาเนี่ยยังไงก็เป็นธุรกิจที่ผมว่าน่าจะไปรอดในระยะยาว คนไทยไม่ซื้อก็เดี๋ยวก็ต้องมีฝรั่งมีจีนอะไรเงี้ยมาซื้อนะฮะ เพราะฉะนั้นเลือกหุ้นอสังหาเลือกยังไง ผมคิดว่าอสังหาเนี่ยต้องเลือกบริษัทที่ปรับตัวเก่ง เอาง่ายๆเลยฮะห้าปีที่ผ่านมาเทรนด์อสังหาเนี่ยมันเปลี่ยนเร็วมาก ก่อนโควิดเนี่ยคนซื้อคอนโดเนี่ยแต่ติดเอ่อติดแนวรถไฟฟ้ากัน จะเห็นได้ว่าบริษัทที่ขายคอนโดเนี่ยหุ้นเพิ่มขึ้นค่อนข้างมาก แต่พอเจอโควิดปุ๊บเนี่ยคนเทรนด์กลับมาไม่ work from home เพราะฉะนั้นอยากอยู่บ้านไม่อยากอยู่คอนโดแล้วอยากอยู่บ้านที่มีพื้นที่อยู่ต่างจังหวัดก็ได้ เพราะว่ายังไงก็ work from home อยู่ดีนะฮะคนก็เลยไปซื้อบ้านที่เป็นแบบบ้านตามต่างจังหวัดหรือทานขอบเมืองกันนะครับ แต่พอโควิดมันจบ คนเริ่มกลับมา work ในประเทศมากขึ้น เหมือนคอนโดเริ่มจะกลับมาเป็นที่นิยมใหม่อีกรอบหนึ่งปีแล้วเนี่ย presale คอนโดดีเนี่ยแนวราบเนี่ยเริ่มเริ่มชะลอชะลอลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเทรนด์อสังหาเนี่ยมันมาแล้วก็ไป มันอาจจะแบบไม่ได้อยู่กับเรายาวแบบ ห้า ปี สิบ ปีนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องเลือกบริษัทที่ผมคิดว่าปรับตัวเก่ง หนึ่งในบริษัทที่ผมเห็นว่าปรับตัวเก่งมากเนี่ยคือ เอ พี นะ เอ พี เนี่ยเป็นบริษัทที่มีทุก segment เลยนะฮะ แนวราบคอนโดหรือเอ่อไม่ว่าจะเป็น segment low segment medium segment high เนี่ยคือแบบมีทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วผู้บริหารเนี่ยอ่านเทรนด์ค่อนข้างขาดว่าปีนี้ segment ไหนจะมาก็จะไป segment นั้น ปีหน้า segment ไหนจะมาก็จะเปลี่ยน segment หนึ่งได้เร็วนะฮะ บริษัทที่ปรับตัวเก่งเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเกาะเทรนด์อสังหาในระยะปานกลางระยะยาวเนี่ยได้นะฮะ ปันผลปีละ หกเปอร์เซ็นต์เนี่ย แล้วถ้า อี พี เอส เพิ่มขึ้นไปก็จะภาพจะคล้าย ที ที บี เนี่ยฮะ ปีนี้ หกเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าจะกลายเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามเงินลงทุนที่เราลงทุนไปวันนี้นะฮะ เพราะฉะนั้น เอ่อก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่า สิบ ปีเนี่ยมีโอกาสน่าจะ ปันผลแล้วคืนทุนได้ แล้วก็จะอยู่ได้ ถึง สิบ ปีข้างหน้านะครับ ตัวสุดท้ายอาจจะปันผลวันนี้อาจจะดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่านอกจากปันผลแล้วเนี่ยตัว Capital Gain ในอนาคตก็น่าจะเยอะเหมือนกันก็คือตัว บี ดี เอ็ม เอส ฮะ ธุรกิจ Healthcare ธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ย สิบ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ยผมว่ายังไงก็อยู่รอดอะไม่ไม่น่ามีปัญหาเลยฮะยิ่งคนไทยเนี่ยแก่ลงทุกวันคนเกิดน้อยทุกวันเนี่ย ก็ต้องมาหากินกับคนที่สูงอายุมากขึ้น ซึ่งสูงอายุเนี่ยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปเนี่ยคนจะอยู่นานขึ้น แล้วคนสูงอายุเนี่ยมีเงินคงไม่รอไปเข้าโรงพยาบาลรัฐนะฮะก็คนที่มีเงินก็จะเลือกมาเข้าโรงพยาบาลเอกชน บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยเก่งในทุก segment เครือข่ายใหญ่สุด เป็น chain ที่ใหญ่สุด เพราะฉะนั้นจะ tap ได้ในทุกๆ segment ไม่ว่าปีนี้อาจจะโควิดเยอะ แต่ปีหน้ามันอาจจะเป็นมะเร็ง ปีต่อไปมันอาจจะเป็นนู่นนี่นั่นก็ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเก่งหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันจะจับเทรนได้ดีกว่า เพราะฉะนั้นตัว บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยช่วงที่ผ่านมาลงทุนไปเยอะ ต่อไปเนี่ยจะเริ่มโฟกัสในการที่จะ ramp up ตัว คนไข้แล้ว แล้วก็ด้วยความที่ capacity เยอะเนี่ย ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่ามีโอกาสที่ อี พี เอส มันจะแบบขึ้นไปเรื่อย ๆ เหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้น สาม ตัวเนี้ยเป็นตัวที่คุณไม่ต้องวิเคราะห์เรื่องแบบว่างบไตรมาสหน้าจะเป็นเท่าไหร่ หรืองบปีหน้าจะเป็นเท่าไหร่ แต่ผมคิดว่าวิเคราะห์ตัวอุตสาหกรรม วิเคราะห์ผู้บริหาร วิเคราะห์ performance ช่วงที่ผ่านมาของบริษัทเนี่ยสามตัวเนี้ยผมว่ามีโอกาส สิบ ปีข้างหน้าน่าจะคืนทุน เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่เหมาะกับทุกคนนะ มันอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่มา trading แล้วก็พรุ่งนี้อยากจะขายเงี้ยฮะ แต่อาจจะเหมาะกับคนที่อยากจะออมเงิน เก็บไว้ให้กับบุตรหลานในอนาคต ซื้อหุ้นตัวนี้ไป แล้วก็ทิ้งไปเลย ห้า ปี สิบ ปี แล้วก็ปันผลกลับได้มาก็ไปซื้อหุ้นตัวนี้ใหม่ไปเรื่อยๆนะฮะ คล้ายๆ ดี ซี เอ นิดหนึ่ง แต่ว่าเป็น ดี ซี เอ ระยะยาวนะฮะสามตัวนี้ผมว่าน่าสนใจ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีหุ้นตัวอื่นๆน่าสนใจโผล่ขึ้นมาอีกนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตให้ฟังในรายการ Tisco Talk to ten in the Morning เนี่ยแหละฮะ